พาดหัวข่าววันนี้ เคาะแล้วครม.อนุมัติเราชนะมสามสามเรารักกันรับเพิ่ม สองพัน บาท คนละครึ่งรับอีก สามพัน บาท ครม.ไฟเขียวจ่ายเพิ่ม สองพัน บาท ทั้งกลุ่มเราชนะและมสามสามเรารักกัน ให้ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท สิ้นสุดเดือนมิถุนายนพร้อมคลอดมาตรการยิ่งใช้ยิ่งดีให้ Eat Voucher ไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนใช้จ่ายเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วนโครงการเราชนะจำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนเพิ่มอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์กรอบวงเงิน หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โดยให้การจ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการมสามสามเรารักกันจำนวนกลุ่มเป้าหมาย เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนมสามสามอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สอง สัปดาห์วงเงินรวม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยให้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรการในระยะต่อไปเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ลงกรอบวงเงินเบื้องต้น หนึ่งจุดสี่ ล้านแสนล้าน โดยใช้เงินจากพรกเงินกู้ที่เหลือได้แก่ หนึ่ง มาตรการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนในกลุ่มที่ต้องการช่วยเหลือจากภาครัฐต่อเนื่องได้แก่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สามประชาชน สิบสามจุดหกห้า ล้านคน โดยให้ค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาทระยะเวลา หก เดือน กรกฎาคมถึงธันวาคม และเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษจำนวนเป้าหมาย สองจุดสี่ ล้านคนเพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน กรกฎาคมถึงธันวาคม สอง มาตรการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมได้รับผลกระทบจากระบาดโควิด สิบเก้า โดยให้ความสำคัญกับการกระตุ้นกำลังซื้อประชาชนกลุ่มรายได้ปานกลางและรายได้สูงได้แก่มาตรการคนละครึ่งระยะที่สาม ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย สามสิบเอ็ด ล้านคนให้สิทธิ์ใช้จ่ายที่รัฐจะสมทบได้วันละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ขออภัยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วงเงินคนละ สามพัน บาทต่อคน และโครงการยิ่งใช้ยิ่งดี โดยรัฐสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนที่ใช้จ่ายซื้อสินค้าและค่าอาหารเครื่องดื่ม และค่าบริการกับผู้ประกอบการจดทะเบียน ภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคน โดยประชาชนใช้จ่ายได้รับการสนับสนุน e-voucher จากภาครัฐในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้คาดว่าประชาชนจะเข้าร่วมโครงการประมาณ สี่ ล้านคน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ